ก็สวัสดีนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการติดตั้งนะครับ a p k t o o นะครับบน Windows นะครับก็คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับหลักๆเลยก็คือไฟล์ Java นะครับก็ให้เรากดเข้าไปดาวน์โหลดที่ Google นะครับก็พิมพ์เข้าไปว่า Java ก็ Enter ไปทีนึงแล้วให้เรามาตรงเว็บนี้นะครับดาวน์โหลดฟีี Java Software นะครับก็กดเข้าไปแล้วก็มากดตรงที่ฟรี Java ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มากดตรง Start Free Download ก็ทําการดาวน์โหลดไปนะครับก็ทําการติดตั้งนะครับให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะเอาให้ชั่วนะครับก็ให้เราติดตั้งไปบนไดซ u นะครับชัวที่สุดนะครับเพื่อทําการจะให้ใช้ Java ได้นะครับพอสมมุติว่าทําการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมาเราจะมาทําการติดตั้งไฟล์แอพเคกันนะครับให้เราเข้าไปเว็บ a p k 2นะครับ mm hmm. ก็กดเลือกอันแรกนะครับ mm hmm. แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะครับ mm hmm. ให้เรามาสังเกตตรงหัวข้อ New น,นะร mm hmm. ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นของ a p k 2นะตั้งแต่เวอร์ชั่นต่ำสุดเลยก็คือ0.91นะครับจนถึง2.1.1นะครับของผมจะทำการทดสอบการติดตั้งบน แ v 2.1.1นะครับก็เมื่อเราเลือกเวอร์ชันได้แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดไปก็ทำการรอมันดาวน์โหลดนะครับจนเสร็จนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จนะครับถ้าสมมติว่าใครใช้ Google Chrome นะครับก็ถ้าเรามันจะถามเพื่อความแน่ใจว่าเราต้องการติดตั้งไหมก็กดตกลงไปพอติดตั้งเสร็จเอ้ยพอดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราทําการดาวน์โหลดไว้นะครับก็ทําการก๊อปปี้มันมาแล้วก็ให้เรามาทําการวางที่ไดซี่นะครับพอวางที่ไดซี่เสร็จก็ทําการสร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์แล้วก็ทําการตั้งชื่อมัอนซะจะตั้งเป็นสองจุดหนึ่งจุดหนึ่งนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็มาทําการวางตรงนี้นะครับตรงโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับพอวางเสร็จแล้ว ก็ทําการเปลี่ยนชื่อมันนะครับให้ลบแสลสองจุดหจนึออกนะครับให้เหลือเป็น apk 2 o เฉยๆนะครับ mm hmm. ก็ทุกเวอร์ชันนะครับก็จะติดตั้งวิธีเดียวกันหมดนะครับ mm hmm. พอเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดเข้ามาที่เว็บเดิมนะครับแล้วมาดูที่หัวข้อ install นะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาสังเกตดูตรง install mm hmm. for apk 2 2 x นะครับ าเราเลือกหัวข้อตรง Windows นะครับก็มาดูกันเลยว่าหนึ่งเขาให้ทำการดาวน์โหลดคำสั่งนะครับของ APKTool นะครับก็ให้เรากดตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการกด Copy Code ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มาทำการพิมพ์คำสั่งนะครับใส่บนโปรแกรมนี้นะครับก็คือของผมมันเป็น Windows ภาษาไทยมัน อ่านว่าแผ่นจดบันทึกนะครับก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบเนี้ยแล้วก็ทําการวางพอวางเสร็จนะครับ <ขอ S 1> ก็ให้เรากดตรงแฟม้มแล้วก็กดบันทึกเป็นนะครับให้เรามาทําการเซฟตรงไดซีแล้วก็โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นตะกีนะครับจะเป็นชื่อโฟลเดอร์เนี้ยแล้วให้เรามาสังเกตตรงบันทึกเป็นชนิดไฟล์แบบไหนนะครับให้เรากดมาเป็นแบบแฟ้มทั้งหมดนะ แล้วก็ตั้งชื่อแฟมว่า apk2 นะครับ .bat นะครับ mm hmm. แล้วก็ enter ไปทีหนึง่งนะครับมันก็จะได้เป็นไอโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นคำสั่งเรียกใช้ Java ของ apk2 นะครับพอเสร็จแล้วนะครับถ้าเรากดเข้ามาตรงโปรแกรมแผ่นจดบันทึกอีกรอบหนึ่งนะครับให้เราทำการลบออกแล้วก็พิมพ์ไปว่า cmd นะครับเห็นแล้วให้เรากดที่แฟม้มแล้วก็กดบันทึกไฟล์แล้วก็มาทําการบันทึกที่โฟลเดอร์โฟลเดอร์เดิมนะครับที่เราเคยสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เลือกเป็นชนิดไฟล์แบบแฟ้มทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ชื่อไฟล์นะครับให้เราตั้งเป็น apk2 นะครับแล้วก็ comat นะครับแล้วก็ .bat นะครับแล้วก็ enter ไป เสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้เป็นไฟล์ไฟล์เนี้ยขึ้นมานะครับไฟล์เนี้ยก็คือเป็นตัวเรียกใช้งานของ APK Tool นะครับก็คือเป็นหน้าตาการใช้งานนะครับ mm hmm. ก็เป็นอนว่าเสร็จสิ้นนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันสามารถ import APK ได้ทุกตัวนะครับที่มันนอกเหนือจากรมเว Work นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่ามัน import ได้จริงไหมมันจะทำการ import apk ตัวไหนดีว่าอพ k ไม่มีมีแค่ system UI อันเดียวเดี๋ยวผมจะทำการ import system UI ให้ดูนะครับก็วิธีการใช้งานนะครับก็คือให้เรา copy apk แล้วก็มาวางตรงโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับโฟลเดอร์ a อ k 2ที่เราสร้างขึ้นก็ให้มาวาง ตรงหน้าตรงนี้เลยนะครับพอสร้างขึ้นเสร็จแล้วนะครับก็คําสั่งของ import นะครับของ cmd ก็คือให้เราพิมพ์ไปว่า apk2 นะครับแล้วก็สเปกบาร์ทีหนึ่งแล้วก็พิมพ์ไปว่า if แล้วก็สเปกบาร์นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับที่เราจะทําการ import นะครับแล้วก็กดวางไปซะแล้วก็อย่าลืมเติมน้ำุลให้มันด้วยนะครับ ก็ enter ไปทีหนึ่งนะครับก็โอเคนะครับก็ผ่านแล้วนะครับส่วนคำสั่ง decompile นะครับก็คือพ mm hmm. ิมพ์ไปว่า apktool แล้วก็ d แล้วก็ specbar แล้วก็ตามด้วยชื่อ apk นะครับที่เราต้องการจะ decompile แล้วก็อย่าลืมใส่นามสกุลนะครับแล้วก็ enter ไปทีหนึ่งมันก็จะทำการ decompile ออกมาให้เรานะครับพอ decompile เสร็จนะครับ มันก็จะได้เหมือน APK 2ในมือถือนะครับหรือว่าเป็นเหมือน APK 2แบบใช้คีย์พิมพ์คำสั่งเอานะครับก็ส่วนคำสั่งในการรีคอมไพล์กลับนะครับก็คือพิมพ์ไปว่า APK 2แล้วก็สเป c บาร์ Bar ทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับแต่ว่าไม่ต้องใส่เป็นนามสกุลนะครับ ก็ให้ใส่แค่ชื่อโฟลเดอร์ตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวรอมนันดีคอมไพเสริจสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตัดบทไปเลยก็แล้วกันนะครับเวลาไม่มีก็รวมถึงคอมผมจากด้วยนะครับก็ให้เรากดเข้ามาเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วก็เวลาจะโอเคเริ่มใหม่เลยก็คือคำสั่งของ Import นะครับก็คือ apktool แล้วก็ s p l i b a r ทีหนึ่งแล้วก็ทีห่หมายว่า if นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อ apk นะครับก็นามสกุลน,นะครับ ก็อินเตอร์ไปส่วนคำสั่งดีคอมไพล์นะครับก็คือ apk2 แล้วก็สเป c บาร์ bar, แล้วก็ดีแล้วก็สเป c บาร์ทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยชื่อ apk นะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นนามสกุลด้วยนะครับพอดีคอมไพล์กลับมาเสร็จแล้วนะครับเวลารีคอมไพล์กลับนะครับมันจะมีอยู่สองคำสั่งนะครับก็คือคำสั่งแรกนะครับก็จะเป็น apk2 แล้วก็ลบ f ลบ b แล้วก็ b ครับแล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราทําการดีคอมไพล์ออกมาก็คือชื่อตัวเนี้นะครับให้เราใส่แค่ชื่อโฟลเดอร์ตรงเนี้ตรงเดียวไม่ต้องไม่ต้องพิมพ์นามสกุลแบบนี้นะครับแล้วก็อินเตอร์ไปทีนึงมันก็จะทําการดีคอมไพล์ให้เรานะครับแต่ว่าอีกคาสั่งหนึ่งก็คือเป็น apk2 แล้วก็ b แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์เฉยๆนะครับ ไม่มีลบ f ลบ b นะครับก็คือ B ก็คือคำสั่งของการ b u ว l d apk ให้กลับมาเป็นเอพีกล้อมหนึ่งนะครับก็มันถ้าจะให้ชัวร์นับก็ให้เป็นคำสั่งแรกก็คือ a p k f ลบ f แล้วก็ B แล้วก็ตามด้วยเชื่อโฟลเดอร์แค่นี้